คน
ครับ ยาวไปครับวันนี้ แบบ
วันนี้ซ้อมใหญ่
สุดๆเลยครับวันนี้เอาแบบสุดๆเลยนะครับ FC ทุกท่านนี้มีเวลาทานข้าวทานกาแฟบ้างไหมนะครับเนี่ย ดู ไลฟ์สดแบบ
ใส่กันเลยมีปุ้ย
ครับยาวไปยาวไป
ให้โชคเลยบอก
ให้โชคแล้ว
ให้โชคเลยเหรอ ดูมันมาให้โชคคุณยาย
โอ้ให้โชคให้ลาภคุณแม่หน้าบ้านเลยนะครับ
ครับ
คือและที่บ้านนี่แหละ
ตอนนี้แสนคูณกำลังระบายเบียร์สดนะครับเบียร์ช้างครับเบียร์สดสดเลยมีฟองด้วยครับมาจากช้างนะครับ
คุณแม่ได้ถูกใจเลยครับให้โชคแต่เช้าเลย
นี่ครับหน้าบ้านครับเฮงเฮงครับมันเฮงมันมันนะครับวันนี้มันมัน มันมันครับมันมัน
ไม่ได้ลูกไม่ได้นะ
สวัสดีครับคุณพี่กอเพชรอีกครั้งนะครับขอบคุณครับ อ๋อเดี๋ยวผมจะพาดูหลายๆมุมนะครับ
ไม่ไงสเต็ปแดนทักซิโดไง
ควานเขียวจะพาดูหลายๆมุมครับครับสวัสดีครับกำนันเสือครับ
ครับผมว่าไงครับ
สบายดี
สบายดีครับผม
กำนันเสือ
เนี่ยไอ้ที
นี่ครับ น่ารักครับเด็กๆครับมีแต่น้องๆน่ารักเลยครับโอ้โห โอ้ดูว่าพ่อเรือทำอะไรครับ พ่อเรือทำอะไรครับพ่อเรือทำอะไรครับพ่อเรือทำอะไรครับ
พ่อเรือจะตีลังกาให้ดู
<laughs> สวัสดีสวัสดีสวัสดีและสวัสดีอีกครับ
สวัสดีครับสวัสดี
น่ารักหมดแล้ว
เอสท่านครับ
ฮะ
โอ้ย โอ้ย มึงนี่
ไข่เจียวครับไข่เจียวครับรูปหล่อกับเพื่อนเลยนะครับไข่เจียวโอ้โห หล่อครับ นี่ครับหล่อทั้งเจ้าภาพหล่อทั้งรองเจ้าภาพครับ
ไปซื้อวันไหนเหมือนใหม่เลย
โอ้โห
แม่นัดส่งให้โอ้แม่นัดส่งมาให้นะครับกางเกงด้วยไหม กางเกงซื้อรองเท้าซื้อนะครับแบมบอกไปซื้อไหนได้งานเดียวโอ้ก็ทิ้งเนี่ย เสื้อที่แม่นัดส่งมาให้นะฮะหลายตัวนะครับ FC นะฮะ
โอ้โหขอบคุณนะครับนี่ครับสุดหล่อครับมุมสูงดู ใส่สูทนี่ น่ารักมากครับสุดหล่อแล้วครับ บัวบาน
ตาไปรอ
อืมดูสูตรครับ
โอ้3 ล้านแล้ววันนี้
โอ้มันซื้อของงบหลายหมดเลย3 ล้านมันจะเบิดง่ายสิ
ว่า เป็นไงบ้างครับไข่เจียว โอเคครับไหวนะครับไหวไหมครับ ไหวนะครับไข่เจียวไหวนะครับ
ไม่ถามพ่อลือบอก
พอเรือไหวไหมครับพอเรือ
เราลือไหวไหมนี่
พ่อลือไหว
สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ
ถ้าเดินไหว
สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับเป็นกำลังใจให้นะครับ ช่วงพักเบรกกันครับช่วงนี้ พักน้องช้าง
3 ล้านเนี่ยล้านแรกเขามาขาย
ล้านแรกเขาก็บ่ขายให้เนาะ ขาย ขายหน่อยนึง ล้านนึง3 ล้านกว่า
มะนาว
เด็กๆเติมพลังก่อน
ว่าอย่าว่าเด็กเด้อคนใหญ่
<laughs> อย่าลืมหาอะไรทานด้วยครับแม่ FC นะครับแม่ บัวบานก็กำลังจัดให้ครับ ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ไหนปัตตานีส่งตัวแทนมา คุณพี่มาจากจังหวัดอะไรครับ
ปัตตานี
นี่ปัตตานีส่งตัวแทนมาแล้วครับนี่ปัตตานี นั่งรถกี่ชั่วโมงครับ
วันกับคืนค่ะ
ฮะ วันมีคืนครับ
รถขึ้นรถ14มาถึงสุรินทร์15เย็น5 โมงเย็น
ผมว่าจากมาเนี่ย
<laughs>
รักสุดๆ
พร้อมยัง
เอาค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ แฟร์ นี่ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวโมเมต้องไป เม เดี๋ยวโมเมต้องไปอยู่ข้างหลังครับไปคุมน้องๆไปคุมน้องๆดีกว่าครับป้าเม อาปากเม กินขอบคุณครับ เมคุมหลังนะครับ ดูกระจกนะครับนี่คือเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ชัดไหมครับโอ้กระจกมืดนะครับ เม ถอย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  ถอยเม แม่แกเก็บมวย เก็บครับเก็บ บนสูง จุนโอ้โหจะมืดนะครับขอโทษขออภัยมากเลยครับ เอาให้แบตหมดเลยควาน <laughs> ไม่ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยครับ เมย์ จอยครับจอย อ้าว นี่เฮาเดินหลังเพื่อนเดินหลังเพื่อนเป็นคุมน้องๆ ได้ติปอีกครับวันนี้ไม่เสียเที่ยวครับได้ติปแล้วครับ20 บาทนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ควานเขียวจะขออนุญาตเติมพลังไปด้วยครับกินไปด้วย ไลฟ์สดไปด้วยนะครับ FC ทุกท่านครับ
ไปแล้ว ของเรานะครับก็เลย เท่มากครับเดินจับหางด้วยเฮ้ย
<laughs> ยาวเลยครับยาว
ดู
กินขนมนะครับ ทานขนมครับ กองทัพต้องเดินด้วยกองนะครับ ไปไหนกันแต่เช้าครับ ตอนนี้กำลังกลับแล้วครับคุณพี่
ตากล้องเรา
มีความสุข ที่ได้ดูเด็กๆและควานช้างทุกคนจ้าขอบคุณครับ ควานเขียวเดือนนี้ยอดซับเป็นแสนแน่นอน โอ้โหน่าจะ ยากครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณล่วงหน้าเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแต่น่าจะ <laughs> ควานเขียวดูแล้วน่าจะ นู่นครับซับเป็นแสนโมเมน่าจะ มีน้องครับมีน้องมีลูกครับควานเขียวเชื่ออยู่ครับ ควานเขียวเชื่ออยู่ครับถ้าสถานการณ์นั้นโมเมอาจจะท้องและมีลูกนะครับ ตกลูกมาครับควานเขียว เพราะว่า ก็เป็นไปได้แต่เป็นไปได้ยากครับเป็นไปได้ยากครับขอบคุณนะครับ FC ที่อวยพรให้ครับขอบคุณนะครับ <laughs> ไม่ครับวันนี้มาพาน้องช้างใส่บาตรครับ ใส่บาตรวันเกิดครับครบรอบวันเกิดน้องบัวบานครับพลายบัวบาน ยาวไปเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านครับขอบคุณนะครับ <laughs> เพิ่งเข้าชม เพิ่งเข้ามาชมเลยค่ะ ไม่รู้ว่าทำอะไรครับ ตอนนี้กำลังจะกลับเพื่อ กลับที่พักครับ ป้ามาใส่บาตรแล้วก็มา ถ่ายรูปที่อนุสาวรีย์ครับ อืม อืม ควานเขียวได้นอน อย่างนอนครับ นอนอยู่ครับ แต่นอนน้อยครับ พักผ่อนน้อย แต่ก็อึดนะครับควานเขียวอึดนะครับ ขอบคุณนะครับที่เป็นห่วงนะครับ ขอบคุณนะครับ
ใช่ครับมีงานช้างนะครับ งานช้าง
ควานเขียวต้องขอโทษขออภัยครับ ตอนนี้ยัง ถ่ายไปด้วยเติมพลังไปด้วยนะครับ เติมพลังไปด้วย
มีงานช้างนะครับมีงานช้าง FC เข้ามาใหม่
อืม
ตรงไปเนี่ยบ่ ตรงไปเนี่ยเลี้ยวซ้าย ไปหนาเขาจะลอก
อืม ครับ มีแห้งระบาดนี่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยครับ ที่เข้ามาเม้นกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ อืม รีวิวนะครับ พิซซ่ารีวิวนะครับ ขอบคุณนะครับ รีวิวเมื่อวานก็แบ่งปันให้ FC ต่ออีกครับ ครับ ครับ
มี FC ดาวส่งเค้กมาให้
อืม
แห่วันไหน แห่วันไหน การแสดงวันไหนครับ กินวันไหนก็
อืม ทานก่อนเลยครับควาน <laughs> ครับผมขอบคุณครับคุณพี่กอเพชรนะครับกาแฟครับ สู้ๆนะครับขอบคุณนะครับกินเยอะๆค่ะควานครับผม สวัสดีจ้าควานเขียวทักทายก่อนไปทำงานครับ ผมสวัสดีครับ คุณพี่พิมพ์นะครับขอบคุณนะครับ คุณพี่พิมพ์ครับ ทำงานให้ มีความสุขในการทำงานนะครับ คุณพี่พิมพ์มันมานะครับ วันนี้มันมา มันมานะครับวันนี้ ช่องนี้ภาพชัดสุดขอบคุณมากๆเลยครับ เบิร์ธเดย์นะครับพี่บัวครับผม ขอบคุณนะครับพี่พิมพ์นะครับวันนี้วันเกิดน้องบัวครับครบรอบ5 ปีนะครับ
วันนี้เดี๋ยวอีก1 นาทีเราก็จะปิดการไลฟ์สดแล้วนะครับก็
ครบรอบครับแสนคูณ แสนคูณเสื้อ
ตามให้ด้วยนะครับ
แสนคูณเสื้อจะหลุดอีกแล้ว
ไลค์แชร์ เป็นการติดตามเป็นกำลังใจนะครับสวัสดี ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ที่สุรินทร์หนาวไหมพ่อควานไม่ยังไม่หนาวเท่าไหร่ครับพี่พิมพ์ครับกำลังพอดีครับไปทำงานก่อนเดี๋ยวดูแห้ง ต่อรักครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับโชคดีครับพี่พิมพ์ เสียงหล่อมากเลยครับผมขอบคุณครับขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับ ขอบคุณครับคุณพี่สุขสันต์วันเกิดน้องบัวครับ ขอความ ให้ <laughs> ขอให้ เป็นเด็กดีครับผมขอบคุณนะครับเดินหน้านะครับบัวบานเดินหน้าแล้วครับผม ขอบคุณนะครับทุกๆกำลังใจเลยครับ คุมท้ายครับโมเมคุมท้ายนะครับ ไม่เสียสละชัยชนะย่อมไม่เกิดนะครับ
ทีมงานผมคนไข่บาทก็ว่าโอ้ แน่นอนดี
ยาวไปเลยนะครับ <laughs>
ขี่มาก่อนเดี๋ยวให้แบมมาให้แบมบอกแบม อยู่ข้างหน้า
ใกล้ถึงแล้วนะครับใกล้ถึงที่พักแล้วนะครับ ใกล้แล้ว
ขออนุญาตนะครับ
ครับ หอดแล้ว สู้ฮอด สู้สู้สู้ ควานไหลยาวยาวนะครับ เดี๋ยวจะยาวไปถึงที่พักเลยนะครับ FC ครับ ว่าไว้ครับ จัดไปครับจัดไปคืนนี้คาราบาวจะมางานช้างครับนี่ครับ ให้นี่ครับให้ดูชัดๆเลยนะครับวันนี้วันที่16วันครบรอบ น้องบัวบานของเราครับคาราบาวมาวันที่16ครับครับผม16 17ปูพงศิษฐ์ครับ18ลำไยไหทองคำ
แต่ลำไย
ครับผม19ลำยอง ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ19อะไรอ่านไม่ทันครับ พี่เมย์สวยมากๆครับผมขอบคุณครับ โมเมยิ้ม หวานสวยมากหนูดูตลอดจากเชียงใหม่ขอบคุณครับ FC จากเชียงใหม่ แสนคุณจะหลอดจะหลุดครับเก็บไว้นะครับคุณพี่อินครับขอบคุณนะครับ เดี๋ยวควานเขียวขออนุญาต ไปรัดน้องๆให้น้องๆตกใจฝั่งนี้ครับ
เออรัดเลย
ไปเซอร์ไพรส์น้องๆครับไปดูคอนเสิร์ตนี่ครับ ชมแบบสดๆแบบ
รัดเลยครับรัดเลย
นี่ครับใครที่เข้ามาชมคอนเสิร์ตก็จะเห็นบรรยากาศตรงนี้ครับจะมีนักร้องมาฝั่งนี้นะครับนี่มาร้องสดตรงนี้นะครับนี่บรรยากาศนะครับ นี่ครับ ตีกันเมื่อไหร่ ตีกันเมื่อไหร่เลิกนะครับนี่ครับคอนเสิร์ตจะมาร้องเพลงเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ
ตีกันเมื่อไรเลิก
จนถึงวันที่23นะครับวันที่23คือวันสุดท้ายที่จะ เก็บจุดนี้นะครับ นี่ครับ เมื่อวานอะไรมาเมื่อวานเนาะควานเขียวไม่ได้มาได้ยินแต่เสียง ทีนี้จากนี้ไปที่พักก็ไม่ไกลครับประมาณ200 เมตรครับ300 เมตรได้ครับก็จะได้ยินเสียงครับ เดี๋ยวควานเขียวจะไปดักเด็กๆอยู่ข้างหน้าครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอีกรอบนะครับ พบกับควานเขียวตามเคยครับนี่ครับ เป็นตัวของตัวเองครับควานเขียวไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนะครับขอบคุณนะครับที่ ชมครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รักขอบคุณที่ยังห่วงครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับขอบคุณนะครับแม่แม่ FC ใจบุญ หรือ อยู่ต่างประเทศครับขอบคุณนะครับควานเขียวก็ขอบคุณนะครับขอบคุณจากใจจริงเลยนะครับ ไม่มีคำอะไรครับมีแต่คำขอบคุณนะครับ วันนี้ FC ต้องมา สวัสดีควานเขียวครับผมสวัสดีควานเขียวครับผมสวัสดีนะครับ ไหนถึงไหนครับ คืนนี้ขอกอดไลฟ์สด สวัสดีควานเขียววันนี้ FC เยอะเอาใช้เสียงหัวเราะ ก็ไม่เหมือนใครน่ารักขอบคุณครับ
ก็เนี่ยอย่างจบเนี่ย
สวัสดีครับดูครับมาแล้ว นี่ผมมาเซอร์ไพรส์เด็กๆครับขอบคุณนะครับ
เป็นงานกาชาด
นะครับเด็กๆกำลังมานะครับนี่นะครับ
เนี่ยจบงานเนี่ยไปอุดรต่อเสร็จผมก็ไปลำปาง
เมจ๋า เมจ๋าเม เม นี่ครับ เมเฮาเมนี่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห
ฟังได้นึง
เอาละโอ้ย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  เดี๋ยวเลิกรัก
ตกใจ
โอ้ตกใจตกใจ
เพื่อนรักวิ่งนะเป็นไร
หมาครับ
พลอย
เดี๋ยวโมเมต้องคุม เดี๋ยวโมเมต้องคุมก่อนไม่ไหวแล้ว เอาโมเมคุมก่อนน้องเลิกรักก็เป็นห่วงแล้ว
โอ้ย ผ่านต้องการอยู่ดีๆเลย
เอา
ตื่นหมา
ตื่นหมา ตกใจครับน้องเลิกรักอ๋อไม่เป็นไรครับ
แดงกุ้งกุ้งกุ้งไปเลยตามบักดาว
บักดาวสอบบักดาวเลยวันนี้
มาอยู่ด้วยวะ
ตกใจครับ ตกใจครับน้องรักตกใจครับอุ่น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 เลย
ไอ้นี่มันเยี่ยวไงของ
เอาเยี่ยมมาที่โต๊ะเลยบ้านนี่
<laughs> นัดกันเยี่ยวหรือเปล่าครับมาดูครับตอนนี้
สัมภาษณ์อยู่ดีครับ บอกว่า บอกว่าให้เรื่องรักนี่ผูกมิตรอยู่เลย
<laughs>
เยี่ยวแตกเลย
เอา
มีเพื่อนมีเพื่อนฮะ
ต้องคุมครับโมเมเดี๋ยวดูก่อน
นี่แหละโมเมเนี่ยไม่ปิดท้าย
ดูความ ดูความปลอดภัยครับ
โมเมหายไปไหน
ดูความปลอดภัยยังไง
เราว่าพ่อครับต้องตรวจตราครับทั้งหน้าทั้งหลังครับต้องตรวจลาดตระเวนครับ นี่ครับน้องเลิศละอ๋อเดี๋ยวครับจัดให้ครับจัดให้ครับ
นะคะบัวกับพลอย
นี่
เมาแล้ว
ครับ ขอโทษขออภัยนะครับหมุนหน่อยหมุน นี่ครับ
แสนคูณ ทำไมไม่ดูน้อง
คุมน้องต่อครับต้องขอโทษมากๆเลยครับน้องๆทำให้น้องตกใจนะครับ น้องเลิกรักตกใจครับน้องเลิกรักหมวกแดงครับ
อันนี้อะไรเนี่ยโอ้ยร้อยมากอนมูลแต่ว่าปิดท้ายนี่สิ
บอ
เมื่อกี้ปิดท้ายนี่เมื่อกี้น่ะ
ผมมาดูคอนเสิร์ตครับคอนเสิร์ตปิด <laughs> โอ้ภาพจะไม่ชัดขอโทษขออภัยครับ
คือ สัมภาษณ์อยู่ดีครับเมื่อกี้น้องวิ่งไป
<laughs>
น้องเขาตาเขานี่นะครับตาเขาเป็น
มากับจังไร
ตาเขาฟาง
นู่นนะครับ เบื้องหลังและเบื้องหน้าช้างที่เริ่มมาทยอยมาครับ เป็นกำลังใจนะครับ สู้ๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็วันนี้ก็ช้างจะทยอยเริ่มมาเยอะ ในค่ายก็จะมาประมาณโอ้โหวันนี้ก็เยอะนะครับ มาเกือบเต็มที่ครับวันนี้ มาเกือบหมดนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็จะเต็มที่เลยครับพรุ่งนี้ทีนี้ช้างจะ ละวุ่นละเวียนเลยนะครับละวุ่นเดิน เดินเพ่นพ่านเพ่นไปแถวนี้ครับระยะตรงนี้นะครับ ช้าง เพราะว่า จะซ้อมใหญ่หรือยังก็อีก2 วันครับคุณพี่อีก2 วัน18 19ครับ ซ้อม17อาจจะไป17อาจจะแบบ ช้างยัง ไม่พร้อมครับ นี่ครับ นี่ช้างก็เริ่มทยอยมานะครับ
มันอยู่ในหลืบเด้มา
โอ้โหไหนครับ โอ้เลิกลาเขาครับผมตกใจครับเด็กๆตกใจครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ เหตุการณ์ก็นั้นครับ เตรียมวิ่งออกกำลังกายเพื่อจะไปตามเดอะแก๊ง <laughs> ครับจองตั๋วเครื่องบินหรือยังครับ จองตั๋วเดินทางยังครับ ปานเขียวแซวเนี่ยนะครับ ครับผม ฮะ จะบอกอ่ะจะ
โอ้ไม่ได้เก็บรังไว้
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ นี่ครับถึงที่พักแล้วครับ ยาวจนถึงที่พักแล้วครับ โอเคนะครับ เอาเป็นว่าควานเขียวต้องขออนุญาตออกจากไลฟ์สดนะครับ ขอบคุณนะครับทุกๆกำลังใจนะครับรถคันดำออกแล้วครับคุณพี่กอบเพชร ออกไปแล้วนะครับ ออกไปเมื่อคืนครับ ควานเขียวว่าจะรีวิวเอ้ยถ่ายให้ดูให้ชมก็ อันนั้นก่อนครับเมื่อวานครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกๆกำลังใจครับ สวัสดีครับ